สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะ ฟ้าขมึกขมัวนะครับเนาะ ฝนจะตกก็ไม่ตก ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้จะวางวางแนวทางฮานอยให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ ก็คลิปพันนนมาเที่ยวที่หนองประจักษ์เหมือนเดิมนะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ ปั่นจักรยานเสร็จก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิม อาหารนกนะครับ ลุงนชอบมากนะครับ ให้อาหารปลาอาหารนกลุงนชอบมาก สนุกดีนะครับเนาะ มาทำธุระนะครับเนาะ ต่างจังหวัดก็แวะเที่ยวก็ให้อาหารปลา ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ กว้างนะครับเนาะ หนองประจักษ์ ไปสองสามครั้งแล้วครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย สูดอากาศบริสุทธิ์ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็ แนวทางฮานอยวันนี้ก็ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะ ดูผลก่อน เมื่อวาน ผลฮานอย ผลฮานอยเมื่อวานนะครับ รอบห้าโมง สองตัวล่างนะครับ แปดสาม สามตัวบนก็หนึ่งเก้าแปดนะครับ ฮานอยจะออกประมาณนี้นะครับเนาะ ล่าง แปดสาม บน หนึ่งเก้าแปด พูดง่ายๆว่าเราก็สาม แปดสาม แปดเก้านะครับ ใครเข้าจับหลักถูกหลักได้ทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับเนาะ ยิ่งถ้าใครรูดนะครับเนาะ รูดถูกหลัก เข้าเต็มๆเลย จอกอย่างนี้ถ้าใครสังเกตครับจอกประมาณนี้ประจำ แปดสาม แปดเก้า นะครับ แปดสาม แปดเก้า แนวทางเมื่อวานไม่มีนะครับเนาะ แปดไม่มีสักตัวเลย แปดสาม ไม่มีนะครับ แปดเก้า เราก็ไม่มีนะครับเนาะ เสียดาย จับหลักไม่ถูกนะครับ เมื่อวาน เสียดายมากนะครับเนาะ ก็มาที่รอบหกโมงนะครับ หกโมง สองตัวล่าง เก้าสี่ สามตัวบนก็สี่ศูนย์เก้า ก็อีกแล้วนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ที่ผมพูดนะครับเนาะ ถ้าใครช่างสังเกตนะครับ จะออกแนวนี้ฮานอย เก้าสี่ บน เก้าศูนย์ นะครับเนาะ พูดง่ายๆ เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าศูนย์ ของเรา เก้าสี่ ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะ ตัวเน้นเลย ฟุกเข้าตัวเน้นครับเนาะ เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสี่ ไม่มีนะครับ เสียดาย เก้าสี่เก้าศูนย์เราไม่มีนะครับได้ไปเด้งเดียวอุตส่าห์จับหลักถูกนะครับเนาะ จับหลักถูกเกินไปนะครับ เกินไป เก้าสี่เก้าศูนย์ของเรามีเก้าสองเก้าสี่เก้าห้า สามตัวนะครับเนาะ พี่เขาออกเก้าศูนย์เก้าสี่ คอมไปคอมมานะครับเนาะออก ฟันหลอไป ไม่มีโชคนะครับเนาะไม่มีโชค ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งสองตัวล่างก็ศูนย์เจ็ด สามตัวบนก็เจ็ดสี่เจ็ดนะครับก็อีกมาแล้วนะครับเนาะก็ประมาณเดิมอีกแล้ว ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ด เสียดายครับเนาะถ้าจับหลักได้สบายเลยเมื่อวาน ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสี่เจ็ดของเราไม่มีนะครับเนาะศูนย์เจ็ดกับเจ็ดสี่เจ็ด ศูนย์ไม่มีสักตัวนะครับเนาะเจ็ดก็ไม่มีสักตัว วันได้แค่เด้งเดียวนะครับเนาะจะเป็นตัวเน้นใครตามก็พอได้ทุนคืนนะครับเนาะ วันนี้ลงแนวทางให้เหมือนเดิมจะเป็นยังไง เมื่อวานน่าจะได้สักสองเด้งมากเมื่อวานครับเนาะ น่าเสียดาย ดูจากวางตัวเลขแล้ว เข้าหลักเก้าแล้วน่าจะมา แต่มาแค่เด้งเดียวนะครับเนาะไม่มีโชค ถ้ามีโชคก็สบายนะครับเมื่อวาน ถูกหวยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับบางที มีโชคมีดวงพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆต้องคนที่มีโชคมีดวงพอสมควร ก็วันนี้ลงให้เหมือนเดิมนะครับแนวทาง ใครชอบก็จดไว้นะครับเนาะใครสะดวกจดส่วนคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนะครับ คนสะดวกจดก็ ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลย ประมาณนี้นะครับเนาะ ผมมีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่นะครับเนาะกดแคปไม่เป็นประมาณนี้ สะดวกจดมากกว่าประมาณนี้นะครับเนาะกดหยุดคลิปเลยนะครับถ้าผมขึ้นโพยให้ ก็จดได้เลย ถ้าไม่กดหยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยเราจะจดไม่ทันนะครับเนาะ ก็วันนี้เด่นเก้าเด่นสี่เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานเด่นเก้าเด่นสองวันนี้เด่นเก้าเด่นสี่ จับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าสี่เก้าห้านะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นเก้าเด่นสี่จับคู่สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่ห้าสี่ศูนย์ ห้าหนึ่งห้าเก้า เก้าสี่เก้าห้าสี่คู่ครับเนาะเก้าห้าเป็นตัวที่ออกเมื่อวานนะครับเมื่อวาน วันนี้มาดักอีกทางอีกนะครับเนาะจะเป็นยังไง มันจะมาซ้ำอีกไหม ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่เก้าห้านะครับแล้วเก้าสี่เหมือนเดิม เก้าห้าเก้าสี่สี่ห้านะครับเน้นให้สามคู่ เก้าสี่ออกไปแล้ววันนี้จะเป็นยังไงเอามาดักทางอีกนะครับ ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมมีหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าศูนย์นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าสี่ แล้วก็หนึ่งสี่ห้านะครับเนาะ เน้นให้สามชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับเนาะวันที่วันนี้วันที่สิบสอง วันนี้วันพุธนะครับวันพุธมีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาก็ลงคลิปให้ต่อด้วยที่ลาวพัฒนานะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ ลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ ช่องชุมชนก็ YouTube เรานะครับเนาะ ก็เลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอเองนะครับเนาะ ถ้ากดติดตามไว้เจอแน่นอนครับเนาะเลื่อนไปเลื่อนมา แต่ถ้ามีเวลาจะอัดคลิปให้นะครับเนาะ เมื่อวันจันทร์ก็ไม่ได้อัดคลิปนะมาก็ลงในช่องชุมชนเอาใครเห็นก็ดีใจด้วยนะครับเนาะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา วันนี้ก็ รอลุ้นครับเนาะถ้ามีเวลาลงให้สำหรับคอตำลาวนะครับ ส่วนคอฮานอยก็ลงคลิปให้ช่วงเช้านะครับเนาะ ใครชอบก็ลงทุนได้เลยนะครับ ส่วนของรัฐบาลไทยก็รอวันอาทิตย์นะครับเนาะใกล้เข้ามาแล้ว วันนี้สิบสองครับเนาะ อีกสี่วันนะครับ อีกสี่วันเท่านั้นเองศึกใหญ่ศึกเงินแสนจะมาถึงที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะ บางคนก็รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับเนาะ ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับ ได้หมดเลย บางคนก็ฮานอยอย่างเดียวบางคนก็ลาวอย่างเดียวนะครับเนาะก็แล้วแต่สะดวกนะครับเนาะเอาที่สะดวก ชอบคนละอย่างนะครับเนาะว่ากันก็ไม่ได้ ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับคนงบน้อยก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะเก้าห้า เก้าสี่ สี่ห้านะครับจัดไป พอได้ลุ้นกับเขาครับเนาะ เก้าสี่ เก้าห้า สี่ห้านะครับ หรือถ้าชอบก็ตัวอื่นได้นะครับเนาะไม่เป็นไรไม่ว่ากันเราฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ